ค่ายพ่อคุณผาเมืองจัดพิธีเชิดชูเกียรติทหารกล้า สาม กุมภาพันธ์ วันทหารผ่านศึก เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ แปดนาฬิกาเก้านาที พลตรีสามารถมโนรสมงคล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก หัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคุณกฤชพร มโนรส ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ สามสิบหก พร้อมหน่วยทหารในพื้นที่ค่ายพ่อขุนผาเมือง สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเพชรบูรณ์ และคณะทหารผ่านศึกจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมพิธีเชิดชูเกียรติผู้กล้า เนื่องในวันทหารผ่านศึก สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาเก้านาที พิธีวางพวงมาลา ณ อนุสรณ์วีรชนร่มเกล้า ค่ายพ่อขุนผาเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ เวลา สิบนาฬิกา พิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พิธีเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึก ณ วัดสังกิจาราม อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ และได้มอบเกียรติบัตรแก่ทหารผ่านศึกนอกประจำการดีเด่นหนึ่งนาย คืออาสาสมัครทหารพรานสนิทชัยวัน อายุ ห้าสิบเก้า ปี ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่ตำบลท่าพล อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ และสอง เกษตรกรทหารผ่านศึกดีเด่น อีกจำนวนหนึ่งนาย คือนายประวิตร ทิศพรหม อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี และปัจจุบันอาศัยอยู่ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ และทางด้านผู้บัญชาการทหารบกมณฑลที่ สามสิบหก ได้มีการพบปะเหล่าบรรดาทหารผ่านศึกที่ได้มาร่วมพิธีจำนวนถึง หกสิบ นาย การดำเนินการดังกล่าวได้ปฏิบัติการอยู่ภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นอย่างเคร่งครัด ทีมข่าวบก.ไพวันน้ำหนาวเพชรบูรณ์รายงาน
กรรมอันกล้าหาญของนักรบผู้กล้า ที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตในการสู้รบณพื้นที่บ้านร่มเกล้า นับเป็นวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ ถือเป็นการสร้างเกียรติประวัติให้กับวงตระกูลและกองทัพไทย ให้เป็นที่ยอมรับมาจนถึงทุกวันนี้ สมควรได้รับการยกย่องและเชิดชูเกียรติให้เป็นที่ประจักษ์แก่สังคมทั่วไป หน่วยงานต่างๆ ทุกหน่วยงานที่มาร่วมกันในที่นี้ ได้พร้อมกันรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของนักรบผู้กล้าทุกท่าน และขอไว้อาลัยแด่ดวงวิญญาณวีรชนทุกท่าน แม้จะสิงสถิตสถานวิมานใดก็ตาม ขอดวงวิญญาณของท่าน จงรับทราบ และไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพนั้นเถิด